ปาฏิหาริย์ตำนานดังครับวันนี้จะพาไปย้อนตำนานเรื่องราวของหลวงปู่หลิวแห่งวัดไร่แตงทองครับพระเกจิชื่อดังผู้สร้างตำนานเหรียญพญาเต่าเรือนแห่งจังหวัดนครปฐมครับต้องบอกเลยว่าเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับในปัจจุบันก็เป็นวัตถุมงคลที่มีราคาที่ค่อนข้างสูงครับแล้วก็เป็นที่จับตาต้องใจสำหรับเซียนพระและนักสะสมพระตัวยงครับที่พุทธคุณในโดดเด่นมากนะครับในเรื่องของการค้าขายโชคลาภเงินทองครับประวัติของท่านนะครับท่านเนี่ยมีนามเดิมว่าหลิวแซ่ตั้งนะครับเกิดวันพฤหัสบดีที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2448 เป็นบุตรของคุณพ่อเต่งแล้วก็คุณแม่น้อยแซ่ตั้งนะครับครอบครัวหลวงปู่นะครับ ประกอบอาชีพทำไร่ทำนาอยู่ที่หมู่บ้านหนองอ้อนะครับตำบลบ้านสิงห์อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี โดยหลวงปู่หลิวเนี่ย มีความขยันขันแข็งมากครับได้มีการเรียนรู้ศึกษาวิชาช่างจากคุณพ่อนะครับแล้วก็ออกทำงานรับจ้างเพื่อให้ได้เงินเนี่ยมาแบ่งเบาภาระของครอบครัวนะครับแต่ในการทำงานเนี่ยก็ต้องมีการออกเดินทางไกลอยู่ตลอดทำให้ในบางครั้งเกิดการล้มป่วยบ้างนะครับแต่หลวงปู่หลิวเนี่ยก็มีการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับตัวยาแล้วก็สมุนไพรจึงมีความรู้ในเรื่องของยาและสมุนไพรเป็นอย่างดีครับ พอท่านอายุได้ 27 ปีครับท่านเกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตของฆราวาสจึงตัดสินใจบรรพชาอุปสมบทนะครับที่พัทธสีมาวัดโบสถ์นะครับตำบลบ้านเลือกอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีในวันที่ 1 มิถุนายน 2478 ครับโดยมีหลวงพ่อโพธาภิรมนะครับวัดบ้านเลือกเนี่ยเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับหลวงพ่ออินวัดโบสถ์เป็นพระกรรมวาจาจารย์นะครับและมีพระอาจารย์ห่อวัดบ้านเลือกครับเป็นพระอนุสาวนาจารย์นะครับ หลวงปู่หลิวนะครับ หลังจากที่บวชแล้วเนี่ยเมื่อท่านอุปสมบทเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านก็ได้มาจำพรรษาณวัดหนองอ้อครับหลังจากนั้นก็ได้ร่ำเรียนวิชาครับจากอาจารย์หลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรี พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับและหลวงพ่ออุ้มจังหวัดนครสวรรค์ นะครับพอถึงพ.ศ. 2482 ครับบูรณะวัดท่าเสานะครับจังหวัดสุพรรณบุรีท่านก็ได้มีการสร้างกุฏิขึ้น3หลังครับแล้วก็พระอุโบสถอีก1หลังนะครับพ.ศ. 2484 ครับ2ปีต่อมานะครับท่านจำพรรษาณวัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรีนานถึงจำพรรษาที่นี่นานถึง36ปีเลยครับแล้วก็มีการบูรณะกุฏิวิหารศาลาการประเรียนแล้วก็โบสถ์อีกจำนวนมากเลยครับหลังจากนั้นครับเมื่อปีพ.ศ. 2520 ครับก็ได้มาที่สร้างวัดนะครับไทรทองที่ตำบลจระเข้เผือกอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับพ.ศ. 2525 นะครับอีก5ปีต่อมาก็มีการสร้างวัดไร่แตงทองที่ตำบล ทุ่งลูกนกนะครับอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมและได้ดำรงตำแหน่งนะครับเจ้าอาวาสวัดไร่แตงทองเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนครับ หลังจากนั้นครับในปีพ.ศ. 2540 ครับกลับมาจำพรรษาในฐานะพระลูกวัดที่วัดหนองอ้ออำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ สำหรับตำนานของพญาเต่าเรือนเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวในอดีตนะครับที่มีการเล่ากันมาถึงสมัยพุทธกาลนะครับว่ามีผัวเมียคู่หนึ่งเนี่ยอาศัยอยู่ที่ริมแม่น้ำใหญ่นะครับเป็นพญากาเผือกตัวเมียเนี่ยมีพญากาเผือกตัวเมียเนี่ยได้ออกไข่มา5ฟองครับอยู่มาวันหนึ่งทั้งคู่ได้ออกบินนะครับไปหากินทิ้งไว้แต่ไข่ทั้ง5ฟองนะครับให้อยู่ในรังกันตามลำพังโดยไม่มีใครเฝ้าและในวันนั้นเองครับได้เกิดเหตุการณ์ครับพายุเข้าอย่างรุนแรงทำให้ไข่ทั้ง5ฟองเนี่ยถูกพายุพัดตกลงไปในแม่น้ำคนละทิศคนละทางเลยครับทำให้ไข่พญาเผือกเนี่ยถูกสัตว์ต่างๆเก็บไปเลี้ยงไว้ครับโดยไข่ฟองที่1นะครับเต่าเก็บไปเลี้ยงไข่ฟองที่2พญานาคเก็บไปเลี้ยงไข่ฟองที่3พญาราชสีห์เก็บไปเลี้ยงไข่ฟองที่4นะครับโคเก็บไปเลี้ยงและไข่ฟองที่5ฟองสุดท้ายครับงูเก็บไปเลี้ยง นะครับโดยไข่ทุกฟองเนี่ยเมื่อถูกเก็บไปเลี้ยงก็มีพระโพธิสัตว์ต่างๆครับมาเสวยชาตินะครับตามผู้ที่เก็บมาเลี้ยงเลยนะครับเพื่อบำเพ็ญบารมีและพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวเนี่ยเล็งเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคลนะครับเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนยาวและมีศีลธรรมท่านจึงนำมาเป็นแบบในการสร้างวัตถุมงคลนะครับที่ได้รับความนิยมกันในปัจจุบันครับ เมื่อปีพ.ศ. 2500 ครับวัตถุมงคลของหลวงปู่หลิวเนี่ยถูกสร้างขึ้นที่วัดสนามแย้นะครับซึ่งแต่ละรุ่นที่ถูกสร้างเนี่ยจะมีพุทธคุณดีหลายด้านเลยครับไม่ว่าจะเป็นเมตตามหานิยมคงกระพันชาตรีทำมาค้าขายขึ้นมั่งมีสีสุขมีโชคลาภเงินทองนะครับปราศจากโรคภัยคนในบ้านรักใคร่สามัคคีปรองดองกันก็อยู่ร่มเย็นกันเป็นสุขนะครับหลวงปู่หลิวเนี่ยได้ละสังขารอย่างสงบนะครับที่กุฏิของท่านเองครับที่วัดหนองอ้ออำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับสิริรวมอายุแล้วเนี่ยก็95 ปีนะครับ74 พรรษาท่ามกลางลูกหลานครับที่คอยมาที่ได้มีการมาดูใจนะครับในคืนวันจันทร์ที่ 4 กันยายน ปีพุทธศักราช 2543 นะครับและในปัจจุบันเนี่ยภายในวิหารวัดไร่แตงทองนะครับจะมีรูปปั้นของหลวงปู่หลิวประทับอยู่บนพญาเต่าเรือนนะครับสูงถึง8 เมตร 50ครับมีที่ชาวพุทธนะครับผู้มีจิตศรัทธาต่างแวะเวียนมาเคารพสักการะกันโอ้โหเรียกได้ว่า ไปกันไม่ขาดสายเลยนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของหลวงปู่หลิวพญาเต่าเรือนแห่งวัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมครับ